ไปเกียร์ดีซะด้วย
เฮ้ยเพื่อนๆครับคลิปนี้ ตอนแรกว่าจะไม่ถ่ายเว้ย
อ่า
แต่ว่าอะไรรู้ป่ะ ผมอาจจะหาอะไรกินตอนเย็นหน่อย
ครับ
ดูซิว่ามีอะไรติดๆไว้หน่อยวะตอนเย็น ลองดูดิวะ ไปกดโหมดก๋วยเตี๋ยว
อ่า
ผมก็เลยลองกดเว้ยแล้วไปเห็นในชื่อก๋วยเตี๋ยวร้านเนี้ย ที่มันอยู่ในห้างอะแต่ว่าเราไม่เคยกินเลย
อืมเฮ้ยมันไอเพอร์ซิอุสเดียวกับ
เพอซื้อเดียวกันที่ห้างบนห้างเลย
อ๋ อ
ที่ซีคอนเพราะอันนี้ก็อยู่ที่ซีคอน
อ่า
ชื่อตำนานก๋วยเตี๋ยวเรือเทพเจ้าเพอร์ซิอุสซีคอนสีนักโอ้โห
ลุ่มแม่น้ำยางซีเกียงด้วยนะอย่าลืมอ่ะ
รู้ไหมครับยังสีเกียง
ใช่ลุ่มแม่น้ำยางซีเกียงอ่ะ
ใช่ ใช่ คือกู
กูไม่สนใจก๋วยเตี๋ยวกูชอบชื่อแล้วผมอุดหนุนเขาหน่อย
คือตอนเนี้ยผมเห็นชื่อใช่ป่ะผมกดเข้าไปก่อน
อ่า
คือถ้าเป็นเพลงคืออ่านอันนี้เสร็จปุ๊บเข้าฮุกเลยอะ ชื่อพี่ยาวมาก ชื่อพี่ยาวจริงๆนะครับผมแล้วเขาเปิดมานานแล้วด้วยนะแต่บอกก่อนเราไม่ได้สปอนเซอร์หรืออะไรทั้งนั้นนะ
อ่า ครับ
คือจะกดเข้าไปดูจริงๆแล้วก็เฮ้ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวหรือว่าอะไรวะ
อ่า หลักๆเขาขายเตี๋ยวเรือป่ะถ้าผมจำไม่ผิดเตี๋ยวน้ำตกอ่ะ
ประมาณนั้น ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรอย่างเงี้ยครับ และผมเลื่อนไปเรื่อยๆเว้ยเลื่อนไปเรื่อยๆเลยอ๋อเขามี A5 ด้วยนี่หว่า
อ่า
เขามี A4 A3 มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็เลยแบบลองดูเลื่อนไปเรื่อยๆ
โห
ราคาเท่าไหร่วะเฮ้ย เลื่อนไปตอนแรก129เว้ยเอ้ยขึ้นมา 179แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนปกติเขาขายอะไร89
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ในเว็บอ่ะไอ้ในเนี่ยในไลน์แมน89 100ไงป่ะ
89
อ่า 89
89 79ก็เตรียมไว้ประมาณสัก120 อะไรเงี้ย
ค่าส่งด้วยแล้วแต่
ถ้าไปกินที่ร้านก็เนี่ยประมาณ150เตรียมไว้
ไม่เกินนี้
ไม่เกินนี้นะครับผมเลื่อนไปเรื่อย170กว่าบาท100อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆแล้วก็มาอันสุดท้าย
อ่า
ที่ผมต้องถ่ายเลยนะพี่
ครับ
A9 A9 เนี่ยคงไม่ใช่เนื้อของไม่ใช่ประเภทเนื้อ
น่าจะเป็นหัวข้อ
หัวข้ออะไรเงี้ย
หัวข้อ
หัวข้อเขาบอกว่าเมดูซ่าพิโรธน้ำตกเนื้อวากิวเผ็ดที่สุดในโลก
คือเมดูซ่าเนี่ยกดจัดละ
ใช่กดจัดแล้วงูมาแล้วงูเกงกองออกหัวแล้ว
เก่งก้อย
งูเกงกอยออกหัวแล้ว
<laughs> ผมไม่อยากรู้หรอกว่าโกรธไม่โกรธเท่าไหร่
ในนี้จะมี เนื้อวากิว Australian slice A4
A4
เนื้อตุ๋น
ครับ
เอ็นตุ๋นลูกชิ้นนะครับผม
ก็คือเตี๋ยวเนื้อรวมอ่ะ
เดี๋ยวเนื้อรวมราคา ทั้งหมด
สวย
ที่เราจะได้ไป499บาทครับ เป็นตัวเลขกลมๆคือ500บาท
ๆครับ
ก๋วยเตี๋ยวจานนี้เรากินในราคา500 บาทแล้วเผ็ดที่สุดในโลก
500 บาท
นี่คือสิ่งที่บ้าที่สุดที่เราจะทำในรอบหลายหลายเดือนหลังจากไปกินปลาม้ามา
ครับ อุ้ยถ้าในรอบใกล้ๆปลาม้าเนี่ยไม่นาน
ไม่นานเลยไม่นานเลย
ไม่นานนี้ไม่นานเท่าไหร่
เฮ้ยแต่ว่าเขาคงมีเหตุผลในการขายราคานี้
ผมว่าของคงดีแหละ อยู่บนห้างด้วยนะ
อยู่บนห้างด้วยแล้วหน้าตาอาหารเนี่ยตอนนี้โอ้ยเดือดอยู่เดือดอยู่พี่
อ่า
เดี๋ยวจะผมลองขึ้นรูปให้ดูนะ
อืม
เนี่ย หน้าตาอาหารจะประมาณนี้นะครับผมอ่ะ เดี๋ยวผมขอกดสั่งเลย
อ่า
ถ้าสั่งมากินบ้านเนี่ย เส้นที่เป็นแป้งจัดๆเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมถามทีนึงนะ
ไม่ควร
อันเนี้ยแพงที่สุดของเขาไหม
ผมเลื่อนมาไม่มีแพงกว่านี้แล้วอะ <laughs> แค่นั้นเอง
เฮ้ย วันนี้เรากินเพอร์ซิอุสใช่ป่ะพรุ่งนี้ผมขอทองสมิธเมนูที่แพงที่สุดของทองสมิธได้ไหม
ก็จะแพงกว่านี้ประมาณ100เดียว
อู้สบาย
สบายถ้ามึงกิน400ไปแล้ววันนี้
<laughs> ผมนึกก็มีเป็นพัน ก็ติดเรือเป็นพันแม่งน่าขำดีนะ
นี่คือมันกระหาร
อ้าวเราบาดเจ็บจากปลาม้ามาเราจะบาดเจ็บจากน้ำตกอีกนิดหน่อยเป็นไรไป
เอา ตอนนี้เรา มาถึงยุคที่เรากินก๋วยเตี๋ยวที่มีการนำเข้าของเนื้อมาเนี่ยในราคา500
ครับ
บาทกันแล้ว
ครับผม
นะครับอย่าไปอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้เรากินข้าวของเนี่ย ขนมหวานเนี่ยแพงกว่าข้าวนะ
แพงนะ
แพงนะอย่างผม
คุณพาผู้หญิงไปกินไอติมเท่าไหร่อ่ะ300กว่า
350 บาท
ใช่ สยามด้วย
2 ก้อนโอ้โห ลงไปคลุกกับพัตจิโอ พัตจิโอ ปลืบเรียบร้อยเอ้าเดี๋ยวรอกินนะครับผมเดี๋ยวรอดูว่า500มันเป็นแบบไหน <laughs> อยากกินมานานแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือร้านเนี้ยไม่อยากรู้รสชาตินะไอชื่อยาวเนี่ย
ได้ครับ อ่า <laughs> ชื่อยาวดียังไง
ไปครับไป
ไหมอ่ะ เกินคาดว่ะ
ทำไมครับ
กูคิดว่าประมาณนี้นะ เนี่ยแค่นี้เองเหรอ
เฮ้ย คุณยังไม่เห็นภายในหรือเปล่าโต
นี่ผมติดมาด้วยสามไม้นะชิ้นเอ็น
<laughs> นี่ครับคือ สิ่งที่เราจะได้นี่เดี๋ยวเฮ้ยเขาดูใส่ใจดีนะ อันนี้แป๊บนึงนะอันนี้คืออะไรครับ อะไรพี่หากลูกค้าชอบรบกวนรีวิวในแอป
ครับมันจะได้เด้งหน่อยจะได้เด้งเลทขึ้นไป
อ๋อ มันจะได้เด้งเหลขึ้นมานะครับก็
ครับ
ถือว่าเป็น อะไรที่ช่วยๆกันนะครับผม
ครับดูว่าเมโดซ่าจะพิโรธหรือผมจะพิโรธครับเพราะว่า
<laughs>
กินสองคนด้วย
ไม่เราสั่งมาไม่ได้กะอิ่มแต่แค่เราอยากรู้เฉยๆว่ามันเป็นรูปแบบไหนอย่างไรนะครับผม
อยากรู้ ครับครับ
เฮ้ยดูเหมือนเราจะใช้แค่ไอ้นี่เนี่ย ใช้แค่นี่ป่ะ ช้อน
เดี๋ยวผมเอาช้อนก่อน
ไหม
น่าจะต้องใช้ช้อนว่ะ
นี่ครับเปดูซ่าครับอันคือ เฮ้ยแต่แพ็กเกจเขาเหมือนดีป่ะ หรือเปล่าวะ ลองดูดิ โอ้ นี่ครับเป็นกล่องนี้มาเลย โอ้โห เป็นกล่องนี้มาเลยนี่
กล่องอย่างดี
กล่องอย่างดีครับ
เฮ้ย
แป๊บนึงนะ
ข้นๆนะข้นๆนะเนี่ยข้นนะครับ
คนป่ะ เฮ้ยคนใสอยู่คนใสอยู่
คนใสคนใสคนขอนแก่น
นี่คนอยู่แป๊บนึงแป๊บนึงให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ ว่าเราเป็นไง มา
นี่นะ
เขาน่าจะใส่มาทั้งหมดนี่เลยป่ะ
เฮ้ยสองชั้นว่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเซ็นทรัลล็อกว่ะ
เซ็นทรัลล็อก
คุณเปิดมาเลยคุณเปิดมาเลยตอนนี้ โอ้
เต็มเต็มอยู่
มีอะไรบ้างเนี่ยเอ็น
เอ็นเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยลิ้นเหรอลูกชิ้น
อ๋ออันนี้ลิ้นเลยคุณมองรู้เลยนี่ใช่ไหม
ใช่ฮะ ผมมองรู้เลยผมมองทราบเลยเดี๋ยวคุณยกขึ้นมาหน่อยนะครับว่า เป็นเช่นไรนะครับ เอาละอันนี้แหละคือตัวแสบอันนี้แหละคือตัวแสบ
เอาละพิโรธเลย อันเนี้ยคือน้ำซุป
ใช่ครับอันนี้คือตัวแสบของเรา
อ๋อ
คุณจะ ใส่เลยไหม
ก็ต้องใส่เลยฮะ
ต้องใส่เลยเพราะเดี๋ยวมันแห้งครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเย็นไปด้วยอันนี้คืออะไรครับยกขึ้นมาหน่อยยกขึ้นมาหน่อยฮะ
อุ้ย พริกแห้งฮะ
โอ้โหของแท้เหมือนกัน นี่แหละพริกแห้ง ลองดมขึ้นป่ะขึ้นป่ะ
อืมขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
เฮ้ยขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ขึ้นอยู่สาวนี
ขึ้นอ่ยู่สาว
อันนี้คือเครื่องปรุงเครื่องปรุง
ผมว่าเครื่องปรุงปกติ
ผมอยากเห็นน้ำมันมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เทมาก่อนเลยเทน้ำแม่งมาก่อนเลยตอนเนี้ย เทน้ำแม่งก่อนเลย เรามาลุ้นกันว่าเบดูซ่าพิโรธเผ็ดที่สุดในโลกนะครับ เผ็ดโดยที่เราไม่ต้องปรุง
ครับ
นะครับเป็นเช่นไรครับ เอาละตอนนี้
โหแล้วเขามัดแกะง่ายด้วยนะ
เอาละมา
ดูนะดูนะ
อุ้ยเหี้ยข้นมากอ่ะตอนเนี้ย
นี่เคพิโรธว่ะ ดันสไลด์ขึ้นมา
ดูดิ ไอ้เหี้ย
ต้องเทให้หมดว่ะจะได้น้ำไม่น่าเลย
เอ้ยต้องเทหมดเลย โอ้โห แป๊บนึงครับ นี่แล้วเงยขึ้นมา <laughs> เฮ้ยเงยขึ้นมาไอ้นี่แม่งใส่แล้วเรียบร้อยเฮ้ยเป็นไง
โหเผ็ด
เหรอ
เฮ้ยเผ็ดจริง
พี่โรจริงป่าวะ
พิโรธจัดเลยแหละ
เหรอ
รั่วเลยนะรั่วเลยนะ
เอาเลยดีกว่าพี่ เพราะว่าเราไม่น่าจะกินกันนานฮะ แล้วก็
เฮ้ยแต่เขาเน้นมาให้นะ400-500คุ้มอยู่
คุ้มไหม พอได้อยู่นะ
ก็หนาปักอ่ะ
ก็หนาอยู่นะผมว่า
อืม เอาด้วยไหมต้องให้มันพิโรธให้มันสุดเลย
เอาเฮ้ยต้องเอาถ้าพี่โรต้องสูตรนี้เลย นี่แหละ แท้
เฮ้ยอันนี้มันเหมือนเป็นเครื่องปรุงอะไรวะเพราะว่ามันมีเครื่องปรุงเพิ่มมาเนี่ย
เหรอ
อ๋อผักชีต้นหอมถั่ว
อ๋อก็ต้องใส่เขาแหละ นี่ครับต้นหอมมา นี่ผักชีต้นหอมเพิ่มความหวานเพิ่มความหอม
ครับ
เพิ่มความนัว
ถั่ว เอ๊ะกระเทียมถ้ามีกระเทียมเนี่ยผมได้เลยฮะผมได้เลย
อ๋อกระเทียมก็ต้องเอาก็ต้องเอาก็ต้องเอา กระเทียมก็ต้องเอา
เพราะน้ำตกเขาไม่ค่อยใส่ถั่วน้อยมาก ประมาณนี้จบเลย
เอาละ เอาละตอนนี้
น้ำส้มอะไรยังไม่ต้องปรุงนะ
เฮ้ย
ก่อนไหม
ผม <laughs> ขอแบบยังไม่ต้องปรุงไหม
ได้ผมว่าคุณก่อนดีกว่าเพราะว่าคุณผมกินเผ็ดผมพอเดาทางได้
แล้วคุณคลุกไหม อ่ะได้ อ่ะได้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  หรือว่ากันเลอะกินตรงนู้นไหมกินตรงนู้นไหม
อ่า
ขอ
โอ้ยสว่างจ้าเลยตรงนี้แจ๋วเลย
เนาะดีกว่าได้เห็นด้วย นี่ครับ โอ้โหเฮียแต่แม่งข้นจริงว่ะพี่ หรือว่าด้วยความที่มันมีไอ้พริก แห้งนี่ด้วยวะ
อืม
โอ้ยเฮียแต่น่ากินว่ะเออเฮียน้ำลายแม่งสอเลยว่ะเนี้ยพี่
น้ำลายแม่งย้อยเลยอะตอนเนี้ย
ขอชิมน้ำก่อนนะ
ได้ได้ได้
โหแม่งข้นคักเลยว่ะ
ผมอยากให้คุณยกขึ้นมากินดีกว่า
ได้ฮะ
มันจะเป๊ะกว่า นั่นแหละ
นี่ครับ อย่างนี้นะ
ได้ฮะ ระวังนะเดี๋ยวสำลัก
จริงไอ้เหี้ย
<laughs> ถ้าแบบปกติไม่ได้ถ่ายคลิปมึงได้กี่คำถ้ารสชาติเนี้ย หมายถึงถ้าในกรณี
สี่ห้าคำว่ะ
ถ้าสี่ห้าคำก็ได้อยู่ถือว่าคุ้ม
อันนี้คือลิ้นเนาะน่าจะลิ้นแหละ
ลิ้นอะ
แล้วเขาคงอยากให้เรากินไก่นี่ว่ะว่าพริกแห้งป่ะ
อ่ามันเต็มคำมันอะ
ผมว่านะ ผมว่าคงอยากให้เรากินแบบนั้นอะ ไอ้เหี้ยแต่มันข้นแบบ
คนกึบอะ
อันเนี้ยใครที่กินเผ็ดอะผมบอกเลยว่าไอ้เหี้ยแม่ง อาจจะใช่สำหรับคุณเลยว่ะ มันเผ็ดมากอะ
ก็ซดไปที่เหงื่อท่วมเลยอะนิดเดียวเองเมื่อกี้แอบรูดจากถุงนะ
ใช่ป่ะ โอ้โหแล้วกินยากประมาณนึงนะ ด้วยความที่มันเยอะด้วย
เราอาจจะไม่ แล้วมันถ้วยมันแคบด้วย
อืม
หวดพริกเข้าไปสักเม็ดหนึ่งสวยเลย
หืม หืมเฮียนอนไม่หลับเดี๋ยวมั้งเนี่ย
สวยเลยจาน
ไม่สัตว์ ลูกชิ้นนะลูกชิ้นนะ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ดีเว้ยอร่อยเลยอ่ะ
เตี๋ยวข้นเลย
ใช่ ใช่ใช้ได้นะพี่ก๋วยเตี๋ยวเขาอ่ะ
แล้วทั้งเส้นทั้งน้ำเนี่ยมันเข้ากันหมดเลย
ใช่ครับ ขอลองเส้นทีดิ อืม อร่อยนะ อันนี้น่าจะเป็นตัวแพง
ใช่ตัว A5 เขานะ
S4 S4
เอา A4
ไม่ถึง A5 ครับ
พริกแห้งเข้าไปเน้น
ตามพี่แล้ว
ๆเผ็ดใช่ไหม
เผ็ดมาก
ขอดกน้ำหน่อย โหน้ำไม่อย่างข้นเลยด้วย
แป๊บหนึ่งครับพี่ แป๊บหนึ่งนะ โอเค แป๊บแป๊บโอเคไป เนี่ยข้นมากเลยอะ
เดี๋ยวเขาทำน้ำหอม
แต่ผมว่าเขาทำน้ำดีว่ะ โอ้โห
คำนี้
เออหือ ไอ้เหี้ยเอาอีกแล้ว หือน่ากินอีกแล้ว
ด้วยจุงเหนียวแม่งมาเลยอ่ะ
ไหนเออว่ะเหี้ยมาจริงว่ะพี่
โห2-3 เม็ดได้อยู่ครับ
เฮ้ยเอา3 เม็ดเลยเหรอบ้านะ ก้น เนี่ยครับมันข้นแบบข้นคักอย่างนี้เลยอ่ะ
โหแล้วพริกโคตรหอมอ่ะพริกอย่างเงี้ยแม่งเผ็ดที่หลังอ่ะดิ
ใช่อะดิพี่ เนี่ยผมเผ็ดมากนะเนี่ย
โอ้ย ไอตัวข้นๆมันอยู่ข้างล่างว่ะ
โอ้โหแม่งข้นไปอีกไอ้เหี้ยเมื่อกี้ข้นแล้วนะ
ดูเลย
หูยดูอันนี้ดิเพื่อน
ผมรวบนะผมเอาคำนี้นะ
รวบได้โอ้โหน่ากินอ่ะ เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือเขาโอเคนะเนี่ย
โหดีเลยเดี๋ยวผมไปเอาอาหารเสริมให้
ดีนะเนี่ย อาหารเสริมครับอาหารเสริมครับเนี่ยครับเพื่อนๆคือมันแบบ ข้นคักๆเลยอ่ะ
อ่ะแค่เผ็ด
โอ้ เดี๋ยวผมขอคักๆที
นะ เฮ้ยคุณต้องรวบข้างๆอีกข้างล่างอีกทีนึงว่ะ
เหรอโอ้ยเฮียใช่ด้วย ไหวปะวะ
โหแล้วเนื้อเอ็นตุ๋นนั่นน่ะ
ใช่ดิ อยากกินไอ้นี่มันอะ A5 มันเอ้ย A4 มันหมดแล้วมั้งเนี่ย คนละคำหมดแล้วมั้งเนี่ยเมื่อกี้นะเพราะมันใส่มาก็ไอ้เหี้ย2-3
เออ
ชิ้นป่ะ
ใช่
น่าจะนะ โอ้โหเนี่ยผมขอคักๆอันนี้เลย อันนี้ฮะ
นั่นแหละ เอาเลยคุณยกเลย
ไอ้เหี้ยเผ็ดว่ะ
โอ้ย
โอ้พี่เผ็ดมาก
โหดนะโหดนะ
เนื้อตุ๋นครับเออว่ะคักๆมันอยู่ข้างล่างอ่ะ
ใช่ใช่ กดนี่ไปไม้ไงอยู่เลย
โอ้
มึงดูหน้ากูดิหน้ากูเหงื่อท่วมแล้วอะ โหลูกชิ้นเอ็นเอ็นเนื้อเอ็นดีด้วย
แล้วเอ็นอร่อยด้วยเฮีย
อืม
เฮ้ยพี่ดีว่ะ
อร่อยว่ะเฮ้ยทองสมิธมันเคยกินวะกูไม่เคยกินทอง
ไม่เคย มันแพงอ่ะ
ไม่เคยกินทองสมิธอ่ะเออ แต่ถ้าลองสั่งอันนี้แล้ว400-500ทองสมิธก็พอได้แล้วนะ
อืม เออเราลองกินทองสมิธกันไหม
พรุ่งนี้ดีกว่า
เนาะ
สักที
คือ ทุกอย่างที่มีราคาเนี่ยน่าจะมีเหตุผลของเขาหมดเหมือนอย่างเงี้ยก็มีแล้วเราไปลองชิมดูว่า
ใช่
บะหมี่ที่ใครก็ไปต่อคิวกินเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกอ่ะพี่
อืม
ทุกสาขา ชาวต่างชาติชาวไทยไปต่อคิวกินหมด
แล้วสาขาต้นก็อยู่ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้
โหแต่ที่ไหนก็เหมือนกันแหละ QC ขนาดเนี้ยนะ
ใช่ ใช่ เพราะแบรนด์ระดับประเทศไทยอ่ะ
เวลากินเผ็ดๆอย่างคือแม่งหยุดไม่ได้ ไปเรื่อยๆฮะ
พี่หมาผมไม่ไหวอ่ะ
โอ้โหแม่งเฟี้ยวเลยว่ะ ดูมาดูหน้าดูหน้าเลย เหงื่อแม่งเต็มเลยอะ
โอ้ โห
โหพูดอะไรไม่ออกเลยแม่งเผ็ด
ใช่แม่งเผ็ดมากเว้ยเฮีย โหเผ็ดจริงเผ็ดจริงเฮียยอม
พิโรธว่ะ
โอ้ย โอ้ยเฮียแสบท้อง ไม่กินเผ็ดนาน
อือหือ
อุ้ยเฮียเผ็ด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  โอ้
หมดละ
หมดแล้วนะ
อืม
เฮีย
ดูเหงื่อดูเหงื่อ
ดูเว้ย โอ้ โอ้ยเฮียเผ็ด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 
ปิดเลยปิดเลยปิดที่ว่า
โอ้ยเผ็ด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 จริงอ่ะ พี่ว่าเผ็ดป่ะสำหรับคนกินเผ็ดเฮียเผ็ดมาก
เผ็ดดิ แต่ผมเผ็ดกินได้ถ้าคนกินเผ็ดจะชอบเงี้ย
ผมว่าคนกินเผ็ดไม่ต้องลองนะ
จัดใจดิ มันเผ็ดหอมนะมันไม่ได้เผ็ดแบบปี๊ดเลยอ่ะ
มันไม่ได้เผ็ดไร้สาระแต่ว่ามันทั้งอบทั้งร้อนทั้งเผ็ดแบบมันอยู่ที่อันเดียวกันอะ
อืม ใช่
เฮ้ย จริงๆอู้ทำถึงแล้วนะ
ทำถึง
แต่ว่า ไอตัวเนื้อไม่รู้ว่าเขาให้ประมาณนี้ทุกร้านป่ะที่แบบเป็นพวก A5 A4
ผมว่าได้ประมาณนี้แหละเนอะ
3 ชิ้น 4 ชิ้นว่าไป
อืม
นะครับผม
ต้องดูไปกินที่ร้านอาจจะได้เยอะกว่านี้ก็ได้
เฮ้ยเขาคงให้เท่ากันแหละ
เหรอ
เออ เขาให้เท่ากันเหรอมั้ง
อ๋อไม่เหมือนร้านในซอยบ้านกูนี่ไปกินที่ร้านได้เยอะ
ได้
<laughs> ขอได้
ได้เอา
ไป
เราอยากลองมากครับแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือที่เผ็ดที่สุดที่พิลโล่ที่สุดนะครับ ได้ลองแล้วผมบอกเลยว่าผมไม่ไหวว่ะเฮียแต่ผมขอไปนั่งนิ่งทำใจ
ไปไปนะ
ไปแล้ว